สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคำศัพท์ที่สำคัญมาก ๆ ในวงการความปลอดภัยเอ่อที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ แต่บางทีก็อาจจะยังงง ๆ กันอยู่บ้าง เรามีข้อมูลจากสไลด์มาด้วยค่ะ จะมาดูกันว่าคำอย่างอุบัติการณ์หรือ incident เนี่ย แล้วก็สภาพการณ์ที่ไม่ปลอดภัย unsafe conditions การกระทำที่ไม่ปลอดภัย unsafe act มันคืออะไรต่างกันยังไง แล้วมันสำคัญกับการป้องกันอุบัติเหตุจริง ๆ แค่ไหนนะคะ
ใช่เลยครับ คือการเข้าใจคำพวกนี้ให้ชัดเจนเนี่ย มันไม่ใช่แค่จำศัพท์นะผมว่า แต่มันเป็นเอ่อเหมือนเป็นหัวใจเลย ของการมองเห็นความเสี่ยง แล้วก็การจัดการความปลอดภัยในที่ทำงานของเราครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำแรกเลย อุบัติการณ์ incidents นะคะ ในสไลด์บอกว่ามันคือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้น แล้วก็อาจจะนำไปสู่เหตุการณ์เกือบเกิดอุบัติเหตุ หรือ near miss หรืออาจจะลามไปเป็นอุบัติเหตุหรือ accident ได้เลย อย่างในรูปตัวอย่างในสไลด์นี่ชัดเลยค่ะ เห็นคนกำลังจะลื่นเหมือนเสียหลักใกล้ๆป้ายเตือนพื้นเปียกนะคะ
ครับครับ ประเด็นสำคัญของคำว่าอุบัติการณ์นะครับก็คือมันเหมือนเป็นเอ่อสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้า เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว แต่โชคดีมากๆ ที่ยังไม่มีใครเจ็บ หรือยังไม่มีอะไรเสียหายรุนแรง การที่เราเออมองเห็นหรือว่าระบุอุบัติการณ์พวกนี้ได้เนี่ยมันเหมือนเราได้โอกาสทองเลยนะ ในการเข้าไปแก้ไขก่อนที่เรื่องเล็ก ๆ น้อยๆแบบเนี้ยมันจะกลายเป็นอุบัติเหตุใหญ่ตามมาได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ามันเหมือนเป็นตัวชี้วัดว่า เอ๊ะ มีอะไรบางอย่างไม่ปกติเกิดขึ้นแล้วนะ ถึงแม้จะยังไม่มีใครเป็นอะไรก็เถอะ แล้วทีนี้อะไรล่ะคะที่เป็นสาเหตุหรือเป็นต้นตอให้เกิดอุบัติการณ์หรืออาจจะเอ่อลามไปถึงอุบัติเหตุได้เลยคะ ในสไลด์เหมือนจะบอกว่ามีสาเหตุหลักๆ อยู่ สอง กลุ่มใหญ่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กลุ่มแรกที่สไลด์พูดถึงคือสภาพการณ์ที่ไม่ปลอดภัยหรือ unsafe conditions อันนี้จะเน้นไปที่เอ่อปัจจัยแวดล้อมหรือสภาพทางกายภาพที่ไม่เหมาะสมไม่ปลอดภัย อย่างตัวอย่างเมื่อกี้เรื่องพื้นเปียก ถึงจะมีป้ายเตือนก็จริง แต่ตัวพื้นเปียกๆนั่นแหละครับ คือสภาพที่ไม่ปลอดภัย หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ เช่น เครื่องจักรไม่มีที่ครอบป้องกัน หรือว่าแสงสว่างไม่พอ ทางเดินมีของวางเกะกะอะไรแบบนั้น พูดง่ายๆก็คือปัญหามันอยู่ที่ตัวสถานที่หรืออุปกรณ์ครับ
ค่ะค่ะ เน้นที่สิ่งแวดล้อมรอบๆ ตัวเรานี่เอง แล้วอีกกลุ่มนะคะ
อีกกลุ่มหนึ่งคือการกระทำที่ไม่ปลอดภัยครับ unsafe acts อันนี้จะโฟกัสไปที่พฤติกรรมของคนทำงานเองเลย อย่างในภาพตัวอย่างในสไลด์ที่เห็นคนงานปีนบันไดแบบเอ่อสิ่งเสี่ยงนะครับ ยืนขั้นบนสุด หรือเอื้อมตัวหยิบของมากเกินไป อะไรแบบนี้คือการกระทำที่ไม่ปลอดภัยชัดเจนเลย อาจจะเกิดจากการไม่ทำตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ หรือว่ารีบเกินไปประมาท หรือบางทีก็เอ่อขาดความรู้ความเข้าใจจริง ๆ ในการทำงานนั้นๆ ก็เป็นได้ครับ
ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ส่วนใหญ่นะครับมักจะเกิดจาก สอง ปัจจัยนี้ร่วมกันด้วยซ้ำไป การที่เราแยกแยะ สอง สาเหตุนี้ออกจากกันได้เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะ ในการหาทางแก้ไขให้มันตรงจุด คือถ้าปัญหาอยู่ที่สภาพแวดล้อม ก็ต้องไปแก้ที่การจัดการพื้นที่ การซ่อมบำรุงอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าปัญหาอยู่ที่พฤติกรรมของคน อันนี้ก็ต้องไปเน้นที่การฝึกอบรม การสร้างความตระหนัก หรืออาจจะต้องปรับปรุงขั้นตอนการทำงานให้มันรัดกุมขึ้น ปลอดภัยขึ้นครับ
ค่ะ เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ อุบัติการณ์เนี่ยเป็นเหมือนสัญญาณเตือน ส่วนสภาพอาการที่ไม่ปลอดภัย กับการกระทำที่ไม่ปลอดภัย เป็นเหมือนเอ่อเชื้อเพลิง ที่ถ้าเราปล่อยไว้ไม่เข้าไปจัดการดูแลมันก็อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้หรืออุบัติเหตุตามมาได้ เป้าหมายก็คือ เราต้องดับไฟตั้งแต่ต้นลมเลย คือต้องรีบจัดการกับสภาพอาการแล้วก็การกระทำที่มันเสี่ยงๆเหล่านั้นก่อน
ถูกต้องเลยครับ เข้าใจแบบนี้จะช่วยให้เรามองภาพรวมของระบบความปลอดภัยได้ดีขึ้นมากจริง
ทีนี้พอเราเข้าใจความแตกต่างแล้วก็ความเชื่อมโยงของคำศัพท์พวกนี้แล้วนะคะ
แล้วองค์กรต่างๆ เนี่ยจะสร้างวัฒนธรรมที่มันเปิดให้คนกล้าพูด กล้ารายงานอุบัติการณ์เล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ยังไง หรือกล้าที่จะชี้จุดที่เป็นสภาพอาการหรือการกระทำที่ไม่ปลอดภัยได้อย่างไร โดยที่ไม่ต้องรู้สึกกลัว หรือคิดว่าเป็นเรื่องน่าอาย หรือกลัวโดนตำหนิ การระบุได้เนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นจริง ๆ นะครับ แล้วก้าวต่อไปในการสร้างความปลอดภัยที่มันยั่งยืนจริง ๆอ่ะมันคืออะไร อันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายสำหรับทุก ๆ ที่ทำงานเลยครับ